อย่าลืมกด Subscribe กันก่อนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกันกับ Honda Jazz ปี 2009 ค่ะ Honda Jazz คันนี้นะคะ มีดีไซน์ที่โดดเด่น สีสันสะดุดตา มีการแต่งล้อแม็กมาแล้วนะคะ รถสวยพร้อมใช้เป็นเลยค่ะ ดีไซน์ของรถมีความโดดเด่นขับอยู่บนถนนไม่ต้องกลัวอายใครเลยนะคะ เราไปดูด้านในรถกันนะคะ ด้านในนะคะ เครื่องเสียง แอร์ปรับได้ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายค่ะ เป็นผู้หญิงก็ขับคันนี้ได้ค่ะ ด้านในนะคะเป็นเบาะผ้าค่ะ ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ เบาะสามารถพับได้นะคะ ห้องโดยสารด้านหลังมีความกว้างมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เวลาพับเบาะนะคะ เมื่อเราพับเบาะเสร็จนะคะ ด้านหลังสามารถใส่ของได้อีกเยอะเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะขนอะไรนะคะ ก็สามารถขนได้อย่างสะดวกเลยค่ะ วิธีพับเบาะก็ง่ายๆมากเลยค่ะ รถคันนี้เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายค่ะ สำหรับเครื่องยนต์ Honda Jazz ปี 2009 คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ iVTEC ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะคันนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากได้ข้อมูลหรือรูปเพิ่มเติมนะคะ ทักแชทได้เลยค่ะ หรือจะคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะคะ ขอตัวไปตอบแชทก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ